ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ใครที่มองหาปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมที่เป็นปั๊มลม รูปแบบใหม่นะครับ ที่ ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมัน หล่อลื่นใดๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เป็นปั๊มลมที่มีเสียงเงียบนะครับ ซึ่งก็คือมีหลายนะครับ มี มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ แต่วันนี้ผมแนะนำนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตาม นะครับ ว่าด้านในมีอะไรกันบ้างนะครับผม นี่นะครับ อุปกรณ์เราพร้อมเลยนะครับ ว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดข้างในพร้อมกันเลยนะครับ ข้างในก็จะมีนะครับปั๊มลมแล้วก็น่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราแกะออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองปั๊มลมกันดูว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับ กี่วินาทีอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ปั๊มลมทำงานนะครับ ก็เข็มก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เกือบเกือบหกสิบบาร์แล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ ถือว่าเร็วนะครับ แป๊บเดียวก็ขึ้นมาหกสิบเก้าสิบบาร์แล้วนะครับ เดี๋ยวจะตัดที่ ประมาณกี่บาร์เรามาดูกันนะครับ ตัดน่ากลัวมากนะครับ ผมกระเด็นเลยนะครับเมื่อกี้นี้ ลมตัดไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองใช้ลมดูนะครับ เดี๋ยวขอถอดปลั๊กก่อนแล้วกันนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่น สามสิบ ลิตรนะครับ พกพาสะดวกแล้วก็ไม่หนักนะครับ น้ำหนักก็ไม่น่าจะเกิน ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ หรือ ศูนย์ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า สี่ นะครับผม หรือสั่งจองใต้ กระทู้นะครับที่ท่านดูได้เลยนะครับ ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามผลงานแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ